大家好大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะอ่ายังจำได้หรือเปล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไปคะจำได้ไหมเอ่ย แล้วทุกคนทำการบ้านเสร็จหรือยังคะส่งมาให้เราช่วยดูยังเอ่ย ส่งหรือยังส่งหรือยัง ถ้าคนไหนยังไม่ส่งให้รีบๆส่งมานะคะเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่ะมาดูสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง水果水果อ่ะให้นักเรียนพูดตามเราช่วยนะคะ水果水果水果แปลว่าผลไม้นะคะ水果水果คือผลไม้อ่ะเรามาดูสิคะว่าคำศัพท์ที่เราจะเรียนวันนี้มีอะไรบ้าง อ่าอันดับแรกนักเรียนเคยทานไหมคะเคยกินไหมอันนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย มีลูกสีเขียวๆข้างในของเขามีสีแดงแล้วก็มีเม็ดด้วย คือผลไม้อะไรคะ อ่านี่คือแตงโมใช่ไหมคะนี่คือแตงโมมาดูซิว่าแตงโมภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย แตงโมพูดว่าซีกวา ซีกวา ซีกวาแปลว่าแตงโมนะคะแปลว่าแตงโม อ่ามีใครชอบทานแตงโมบ้างเอ่ยมีไหม อ่าทีนี้ให้นักเรียนมาสะกดพร้อมเราช่วยนะคะซีกวา ซีกวา อ่ะคำว่าซีกวานะคะซีกวาคือแตงโมอ่ะมาดูอย่างที่สองเลยค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเคยเห็นกันไหมคะผลไม้อันนี้คืออะไร ผลไม้นี้คือส้มใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูซิว่าส้มภาษาจีนคืออะไร ส้มภาษาจีนพูดว่า橙子橙子橙子แปลว่าส้มนะคะแปลว่าส้มอ่ะทีนี้ให้นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ橙子橙子อ่ะลองอีกรอบสิคะ橙子อ่า橙子แปลว่าส้มนะคะส้มก็คือสีส้มเลยใช่ไหมคะเหมือนชื่อของเขาเลย อ่ะผลไม้ต่อไป อะไรเอ่ยอ่าผลไม้นี้เราเห็นกันบ่อยใช่ไหมคะมีนักเรียนคนไหนชอบกินไหมเอ่ย เราชอบกินผลไม้ชนิดนี้มากเลยค่ะแบบนี้กินทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกเลยใช่ไหมคะ อ่ะมาดูซิอันนี้คือมะม่วงมะม่วงภาษาจีนพูดว่า หมังกัว หมังกัว อ่ะ ให้นักเรียนพูดตามเราช่วยนะคะ หมังกัวแปลว่ามะม่วงนะ หมังกัว หมังกัว หมังกัวแปลว่ามะม่วงนั่นเองค่ะ อ่ะ ผลไม้ชนิดที่สี่ ชนิดต่อมาคืออันนี้เลย อ่ะ อันนี้เราจะเห็นว่าเด็กๆบางคนชอบทานเป็นอาหารเช้าใช่ไหมคะ มีไหม มีใครชอบกินอันนี้ไหม มีผลไม้เนี้ยมีไหมคะ มีใครชอบไหม อ่ะ เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือกล้วยนั่นเอง กล้วยภาษาจีนพูดว่า อ่ะ พูดว่าอะไรเอ่ย พูดว่าเซียงเจียว เซียงเจียว แปลว่ากล้วยนะคะ เซียงเจียวแปลว่ากล้วย อ่ะ ให้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เซียงเจียว เซียงเจียว เซียงเจียวแปลว่าอะไรเอ่ย อ่ะ แปลว่ากล้วยนั่นเองค่ะ แปลว่ากล้วย อ่ะ ดูซิ มีผลไม้อะไรอีก ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรคะ มีใครชอบไหม อ่า อันนี้เป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่เราชอบกินมากๆเลย มีนักเรียนคนไหนชอบไหมคะ แต่บางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรงใช่ไหมคะ คือกลิ่นเหม็นมากๆเลย ใช่ไหม อ่ะ เรามาดูซิ ทุเรียน ทุเรียนภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย ทุเรียนพูดว่า หลิวเหลียน หลิวเหลียน หลิวเหลียนแปลว่าทุเรียนนะคะ หลิวเหลียน หลิวเหลียน อ่ะ ให้นักเรียนพูดตามเราเชิญนะคะ หลิวเหลียน หลิวเหลียน อ่ะ ดีมากค่ะ หลิวเหลียนแปลว่าทุเรียนนะคะ เห็นไหม ทุเรียนภาษาภาษาไทยนะคะ แล้วก็หลิวเหลียนภาษาจีน เห็นไหม มันจะคล้ายๆกัน ทุเรียน หลิวเหลียน ทุเรียน หลิวเหลียน ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหรียญเหรียญเหมือนกันเลย เรียนเรียนเหรียญเหรียญเหมือนกัน อ่ะ ต่อมาคืออะไรเอ่ย อ่า นักเรียนลองมาจับคู่ค่ะ นักเรียนเห็นภาพข้างบนไหมคะ มีผลไม้ทั้งหมด ห้า ชนิดใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าแต่ละชนิดภาษาจีนพูดว่าอะไรบ้าง อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาจับคู่โยงเส้นนะคะ โยงเส้นกับตัวภาษาจีนและพินอินเนี่ยนะ อ่ะ อันดับแรกเราจะอ่านให้ฟังก่อนว่าผลไม้แต่ละชนิดอ่านว่าอะไรบ้าง โอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นให้นักเรียนโยงเส้นไปพร้อมๆกับเราชื่อนะคะ อ่ะ คำแรก คำแรก ทุเรียน พูดว่า หลิวเหลียน หลิวเหลียน คำที่สอง กล้วย พูดว่า เซียงเจียว เซียงเจียว คำที่สาม มะม่วง ออกเสียงว่า หมังกัว หมังกัว อันที่สี่แตงโมออกเสียงว่าซีกวา ซีกวา อันที่ห้าอันสุดท้ายนะคะ ก็คือส้ม ส้มออกเสียงว่า 橙子橙子 อ่าเราช่วยออกเสียงไปครบทั้งห้าชนิดแล้วใช่ไหมคะ ทั้งผลไม้ทุกๆอย่างเลย อ่ะเรามาดูสิคะรอบนี้เรามาโยงเส้นกันดีกว่า เริ่มจากอันดับแรกเลย ทุเรียน ทุเรียนภาษาจีนพูดว่าไงคะ อ่ะเราชูบอกแล้วคำว่าทุเรียนในภาษาไทยและภาษาจีนจะออกเสียงคล้ายๆกันเลย อ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคำไหนคะ ทุเรียนภาษาจีนก็ต้องเป็น หลิวเหลียนใช่ไหมคะ หลิวเหลียน มีใครถูกบ้างไหมเอ่ย หลิวเหลียนคือทุเรียนนะคะ หลิวเหลียนคือทุเรียน อ่ะคำต่อมาคือกล้วยนั่นเอง กล้วย กล้วยภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เสียงอะไรคะ อ่า กล้วยภาษาจีนออกเสียงว่า เซียงเจียว เซียงเจียว อ๋อ เซียงเจียวแปลว่ากล้วยนะคะ แปลว่ากล้วย ต่อมา มะม่วงค่ะ มะม่วง มะม่วงออกเสียงว่าไงเอ่ย อันที่เท่าไหร่คะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง หรืออันที่ห้าคะ เขาควรควรจะโยงไปทางไหนเอ่ย อ่ะ มาดู ภาษาจีนของมะม่วง พูดว่า หมังกัว หมังกัว อ่ะ ถูกกันไหมคะ ข้อนี้มีใครถูกไหม อ่ะ ต่อมาเรามาดูชนิดที่สี่นะคะ ก็คือแตงโมนั่นเอง แตงโมภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ พูดว่า 橙子 หรือว่าพูดว่า ซีกวา พูดว่าอะไรเอ่ย 橙子 หรือว่า ซีกวา อันไหนคะ อ่า ภาษาจีนของแตงโมก็คือคำว่า ซีกวา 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 แปลว่าแตงโมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้าย ส้มของเรา ส้มภาษาจีนก็ต้องพูดว่าอะไรคะ ต้องพูดว่า 橙子橙子 อ่า 橙子 แปลว่าส้มใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาทวนอีกรอบนึงนะคะ ทุเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย หลิวเหลียน หลิวเหลียน กล้วยภาษาจีนพูดว่า เซียงเจียว เซียงเจียว มะม่วงพูดว่า หมางกัว หมางกัว แตงโมพูดว่า ซีกัว ซีกัว และชนิดสุดท้ายเลยค่ะ นั่นก็คือส้ม ภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย 橙子橙子 ฮ่า เราเฉลยกันครบหมดแล้ว มีนักเรียนคนไหนทำถูกทั้งห้าข้อเลยไหมคะ มีไหม มีไหม ถ้ามีรอบนี้เราเตียนจ้านให้เลยถือว่าเก่งมากๆค่ะ ถือว่าความจำดีมากๆ อ่ะ เรามาดูซิต่อมาคืออะไรเอ่ย อ่า ต่อมาคือประโยคสนทนานะคะ ก็คือประโยคสั้นๆ เราจะให้นักเรียนลองฝึกกัน คำนี้อ่านว่า 我要吃我要吃 ให้นักเรียนออกเสียงตามหนูช่วยนะคะ 我要吃我要吃 อ่ะ เก่งมากค่ะ คำว่า 我要吃 แปลว่า ฉันต้องการกินค่ะ แปลว่าฉันต้องการกิน อ่ะ ดูซิว่าฉันต้องการกินอะไร วันนี้เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นฉันต้องการกินผลไม้ อ่ะ แต่ว่าผลไม้อันนั้นคือผลไม้อะไรเอ่ย อ่ะ นักเรียนชอบกินอะไรคะ ผลไม้ทั้งห้าชนิดที่เราบอกไปเมื่อกี้มีอะไรบ้าง มีทุเรียน มีแตงโม มีส้ม มีกล้วยใช่ไหมคะ มีมะม่วงใช่ไหม ห้าชนิดใช่ไหมคะ ที่เรียนไปเมื่อกี้ นักเรียนชอบอะไรมากที่สุดคะ ให้เลือกมาหนึ่งอย่าง อ่ะ อย่างเช่นสมมุติเราชูนะคะ เราชูชอบกินทุเรียน ทุเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ พูดว่าหลิวเหลียน หลิวเหลียน เพราะฉะนั้นถ้าเราชูจะบอกว่าเราชื่อหรือว่าฉันต้องการกินทุเรียน โอเคไหมคะ ฉันต้องการกินทุเรียน ภาษาจีนจะต้องพูดว่า我要吃榴莲我要吃榴莲เห็นไหมคะ ต้องเป็นอะไร ฉันต้องการกินทุเรียน ใช่ไหมคะ ฉันต้องการกินทุเรียน อ่ะ สมมติเด็กนักเรียนต้องการที่จะกิน อ่า แตงโม อ่ะ ถ้าสมมติเราต้องการที่จะกินแตงโม เราต้องพูดว่ายังไงคะ ภาษาจีน 我要吃แตงโมภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย อ่ะ พูดว่า 西瓜西瓜เพราะฉะนั้นฉันต้องการกินแตงโม ภาษาจีนจะต้องพูดว่าอะไรคะ 我要吃西瓜我要吃西瓜เห็นไหมคะ แปลว่าฉันต้องการกินแตงโมนะคะ ฉันต้องการกินแตงโมนั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ไม่งงใช่ไหมคะ ให้พูดตามเราชื่อ อ่ะ ออกเสียงตามเราชื่ออีกรอบนึงนะคะ ประโยคนี้พูดว่า我要吃我要吃และตามด้วยสิ่งที่เราอยากกินนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราต้องการจะกิน อ่ะ สมมุติอย่างที่แบบที่เราช่วยพูดไปนะคะ สมมุติเราอยากกินทุเรียนก็ต้องเป็นอะไรคะ ฉันต้องการกินทุเรียนก็ต้องพูดว่า我要吃榴莲我要吃榴莲แปลว่าฉันต้องการกินทุเรียนนั่นเองค่ะ ฉันต้องการกินทุเรียน อ่ะ ต่อมา แตงโม แตงโมภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ ซีกัว ซีกัว ถ้าสมมุติเราอยากบอกว่าฉันต้องการกินแตงโม ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะ我要吃西瓜我要吃西瓜เห็นไหมคะ ประโยคข้างหน้าจะต้องเป็น我要吃ตลอดและตามด้วยผลไม้ที่เราอยากกินนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันต้องการกินแตงโม และอันต่อมาค่ะ ต่อมาคือส้มนั่นเอง ส้มภาษาจีนพูดว่า橙子橙子อ่ะ ถ้าฉันต้องการกินส้มล่ะ จะพูดว่ายังไงเอ่ย我要吃橙子我要吃橙子เห็นไหมคะ我要吃橙子แปลว่าฉันต้องการกินส้มนะคะ ฉันต้องการกินส้ม ต่อมาเป็นรูปของมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงภาษาจีนออกเสียงว่าหมังกัวหมังกัว ถ้าฉันต้องการกินมะม่วงล่ะคะ ก็ต้องเป็น我要吃芒果我要吃芒果แปลว่าฉันต้องการกินมะม่วงนะคะ ต่อมาคือกล้วยนั่นเอง กล้วยภาษาจีนพูดว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมคะ กล้วย กล้วยภาษาจีนออกเสียงว่า 香蕉香蕉อ่ะ ถ้าสมมติจะบอกว่าฉันต้องการกินกล้วย ฉันต้องการกินกล้วยนะคะ ภาษาจีนจะพูดว่าอะไรเอ่ย ก็ต้องพูดว่า我要吃香蕉我要吃香蕉เห็นไหมคะ我要吃香蕉ก็แปลว่าฉันต้องการกินกล้วยนะคะ ทุกประโยคเลยที่จะบอกว่าฉันต้องการกิน เราจะต้องพูดว่า我要吃我要吃แปลว่าฉันต้องการจะกิน แต่เราจะกินอะไรล่ะ เราก็ต้องบอกทีหลังนะคะว่าฉันต้องการกินซีกวาก็คือฉันต้องการกินแตงโม我要吃芒果ก็คือฉันต้องการกินมะม่วงใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมาคืออะไรเอ่ย ต่อมาคือ จั่วเย่ จั่วเย่ ก็คือการบ้านนั่นเองค่ะ การบ้านสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือให้นักเรียนวาดรูปผลไม้ที่ตนเองอยากกินมาหนึ่งรูปนะคะ ในผลไม้ผลไม้ที่นักเรียนจะวาดนี้คือผลไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเรียนคำศัพท์ไปเมื่อตะกี้ โอเคไหมคะ บางคนอาจจะเป็นกล้วยก็ได้ บางคนจะชอบทุเรียน บางคนชอบส้ม อะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่เลย ในห้าชนิดนี้เราเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ เราเลือกมาหนึ่งอย่าง พร้อมวาดรูประบายสีให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ให้นักเรียนอัดคลิปโชว์ผลงานนะคะ ให้นักเรียนพูดว่า เหล่าชื่อเหา เหล่าชื่อเหา แปลว่า สวัสดีคุณครูนะคะ และพูดประโยคว่าประโยคว่า 我要吃 พร้อมกับผลไม้ที่เราอยากกินนะคะ อ่ะ อย่างเช่น สมมุติว่า สมมุตินะคะว่าในกระดาษนี้เราชุบเราชุวาดทุเรียนไป เราชุชอบทุเรียน เราชุก็วาด อ่ะ ทุเรียนไป เราชุอยากกินทุเรียน เราชุก็วาดทุเรียนไปใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีลงสีเสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บหลังจากที่เราวาดรูประบายสีเสร็จนะคะ เราก็จะเอากระดาษแผ่นนั้นยกขึ้นมานะคะ พร้อมกับถ่ายคลิป และพูดว่าเหล่าชื่อเหา我要吃榴莲โอเคไหมคะ อ่ะ พูดใหม่นะคะ เราจะพูดว่าเหล่าชื่อเหา我要吃榴莲แต่นักเรียนสามารถเปลี่ยนจากหลิวเหลียนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นซีกวาที่แปลว่าแตงโม หรือจะเปลี่ยนเป็นหมางกัวที่แปลว่ามะม่วงก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย อันนี้เราเราชื่อตามใจนักเรียนเลยว่าในห้าชนิดชนิดนั้นนักเรียนอยากกินอะไรมากที่สุด โอเคไหมคะ เลือกมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงาม พร้อมอัดคลิปมาให้เราช่วยดูด้วยนะคะ เราจะรอดูผลงานของนักเรียนทุกคนนะคะ อ่ะ ก่อนจากกันไปทวนประโยคนี้อีกรอบนึงค่ะ ที่นักเรียนจะพูดกับเราชื่อ ประโยคนี้ออกเสียงว่าเหล่าชื่อเหา我要吃และตามด้วยผลไม้ที่ตัวเองอยากกินนะคะเหล่าชื่อเหา我要吃และต่อด้วยผลไม้ที่เราอยากกิน โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนถึงกันแค่นี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ต้องคอยติดตามอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ 谢谢大家 บ๊ายบาย。